สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟสีเข้ม Channel นะคะ วันนี้มาถ่ายหวายแคระให้ดูนะคะ ที่ร้านอุดมเนอร์เซอรี่นะคะ เป็น บ้านสวนอุดมเนอร์เซอรี่นะคะ นี่เป็นหวายแคระนะคะ กล้วยไม้พันธุ์หวายแคระนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะ
พุทธศักราช
นี่นะคะลำต้นนะคะ ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกสีสวยนะคะ
ด้วยพระเดชพระของโดยกอง
อันนี้ดอกใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ ดอกใหญ่เนาะ
ที่ประทับพระเจดีย์และเขาพระพุทธทรง ประกอบไปด้วยสามอาคารคือ 1. พระธาตุเจดีย์ เป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมผสานศิลปะล้านช้าง รูปทรงระฆังแปดเหลี่ยมปลียอดโลหะทองแดง ปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ 96.70% ส่วนบนระดับสูง 3.3 เมตร ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุและอัฐิธาตุขององค์หลวงพ่อมหาบัวญาณสัมปันโน และสมเด็จพระมหาธรรมเจดีย์สี่ทิศ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ ยก
นี่นะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะ
องค์หลวงช้าง
หวายแคระนะคะ เป็นพันธุ์หวายแคระนะคะ กล้วยไม้พันธุ์หวายแคระนะคะ ทุกคน
ขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพ่อขุนอินทร์ยอดวัดพุทธบงพุทธ ปัจจุบัน วัดพระศรีสว่างวัดวรวิหาร เสด็จไปวางศิลาฤกษ์ที่กษัตริย์
อันนี้สีขาวนะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ขอขอบคุณร้านอุดมเนอร์เซอรี่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณน้องอุ๊บอุ๋ยด้วยนะคะ ที่ให้ถ่ายทำคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ร้านอุดมเนอร์เซอรี่นะคะ
พุทธบริษัทสี่ สามัคคีบูชา อาคารพระวิหารและฐานเจดีย์ สามารถเข้าชมได้ทุกวัน เวลา 8:30 น.
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ถึง 16:30 น.
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
อาคารพิพิธภัณฑ์สถิตวันจันทร์ สามารถเข้าชมได้วันละ6 รอบ รอบละไม่เกิน 30 คน รอบเช้า เวลา 9:30 น.